อ๋อ เปรี้ยวๆเลย สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับเอามาคนเดียวพี่น้องบรรยากาศลมเย็นๆอยู่ทงไฮทงหน้านะครับเด้อเย็นเย็นมื้อนี้ได้เมนูที่เด็ดพี่น้องอึ่งช็อตนะพี่น้องเด้ออึ่งไข่ช็อตพุ่นนะโอ้ ไข่เต็มท้องพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งเมนูเปิดพิสดารของปีหกหกเลยพี่น้องเด้ออ่าน ไข่เด้อพี่น้องเด้อไข่ ไข่เต็มท้อง <laughs> เอา จวดจวดพี่น้องน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วก็มีผักกรอบๆเอามาเสียบๆด้วยกันเนาะ เบาแล้วก็ยกสดเลยดีกว่า อืม อืม ไข่ <laughs> อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้อง <laughs> อึ่งช็อตปีหกหกครับ <laughs> เปิดเมนูพี่น้อง เดี๋ยว เอานี่ใส่ก่อน อ๋อเปรี้ยวๆเลย เนาะ พี่น้องเบิ่งน้ำ ว่ามันไข่ของแท้บ่พุ่นนะไข่ของแท้นะครับเด้อ <laughs> อืม น้ำจิ้มนี่พี่น้อง เปรี้ยวดีขนาด <laughs> ปกติต้มอึ่งจะเป็นไข่น้ำจิ้มบ้านเฮา อันนี้ น้ำจิ้มอินเตอร์พี่น้อง <laughs> ซีฟู้ด อืม แซ่บของแท้เลย อือ เนาะโอ้ยไข่ <laughs> ตัวใหญ่ไรบ่ล้มปากเนาะ <laughs> อืม ยับเข้ามา <laughs> แซ่บดีพี่น้อง ผมว่า บางคนว่ากินสักสองตัวก็อิ่มแล้วนะมันไข่ไข่ตัวใหญ่ไร <laughs> เมียนอยู่ครับโอ้ความความ <laughs> โอ้เอาขาดขาด โอ้ขาดหลุดขาดหลุด <laughs> มันเป็นอึ่งผลแรกพี่น้องก็เลยกินได้เบิดตัว ถ้าผลฝนฝนที่สองที่สามในที่สามที่สี่ประมาณเนี่ย มันจะกินแมงเมา <laughs> มีน้ำสดน้ำเนี่ย <laughs> ครับพี่น้องมาแบบจิ้มซีฟู้ด กินแบบอินเตอร์เลย น้ำจิ้มโอ้ โตใหญ่ขนาด โอ้ นี่พี่น้องไข่มัน <laughs> ให้บีเบิ่งไข่ มองเสียบมันอยู่ไข่ กินอึ่ง มันต้องบดพี่น้อง <laughs> มันยังแซ่บ อึ่งมันจะบดง่ายกว่ากบ กระดูกมันพลอย ใส่นั่นไปนำ อืม อืม อ๋อพี่น้อง อืม อืม ไข่ <laughs> ลืม สะใจแห้งเนาะ อ๋อ สุดยอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว กินผักกันไปหน่อย ยากขนาดไหน <laughs> ลองเบิ่งดิพี่น้องเนาะมีพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องถามหาคือว่ากินอึ่งที่มันเป็นๆมันว่า <laughs> มันก็ละอย่างเลย มันบ่เป็นปลาหมึกนะครับเด้อ อยากกินอึ่งดิบมันก็เป็นพี่เป่าแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้มันออกกันไหมเนาะ จิ้ม อืม สุดยอดพี่น้อง สุดยอดคือใบอ่อนเลย <laughs> เอาหรือไทย แต่ว่าแก้วนี่แก้วหน่อยแห้งเนาะโอ้ โอ้ บ่หลม <laughs> บ่หลมพี่น้อง เอาแก้วนี่ก็ได้ โอ้ขาดไปแล้ว เอาหลุดไปแล้ว น้ำจิ้มนี่หวานแห้ง หวานไม่เปรี้ยว โอ้คักขนาดพี่น้อง ลองเด้อ เฮ็ดแบบจิ้มซีฟู้ด บ่แม่นบ่แม่นไอ้เอาไปเฮ็ดเป็นพริกกันพริกบ้านๆเฮาพริกผงนะครับอันนี้เป็นจิ้มซีฟู้ดมันจะแซ่บอีกแบบนึงเป็นแบบอินเตอร์เลยพี่น้อง <laughs> ฮะ แซ่บ ก็เป็นเมนู เปิดเมนูพี่น้องนะครับเป็นอึ่งซ็อตปีหกหกนะครับเนาะก็ ก่อนอื่นก็ถ้ากินมันสุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ บรรยากาศมันนี่ดีดี อยู่ตรงไหนตรงหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจดีตลอดมาผู้ใดเข้าเบิ่งก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นนะพี่น้องเอาวันนี้ผมเป็นยังหลายเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ